เริ่มใหม่ก่อน เริ่มใหม่เลย
มาเริ่มจากต้นนะ
โอเคค่ะ หนูพามาม่าพูดนะคะ
ทาวาทา
ไม่นะโมตัสสะก่อนสิคะ
โต นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
นะใช่ไหม
ชอบมาพูดต่อเลยค่ะ
มามี
มามี
ถึงหน้านี้แล้ว ก็ถึง
อ่าน้องเองก็พูดตามมามานะคะ
อืม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
โตภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทโธ
เออ สัมมาสัมพุทโธ อะไรอีกคะ
แล้วก็อะไร มาก็พูดดีสิ
<laughs> มามาก็ลืม <laughs> อ่าน้องเพชรก็นะ
สังฆังมามา
มาม
มิ
ี
สวาทาโกภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังมามามิ
อืม
กราบ
กราบ ขึ้น
กราบสามครั้ง
กราบสามครั้ง
ห้าครั้ง
แล้วนั่งสมาธิไหมคะ
อืมแล้วแล้วก็นั่งสมาธิ
โอเค
นั่งแบบนี้
อืม
เอาแบบนี้แล้วก็หลับตาแล้วก็ทำแบบนี้
อ่ะ
นิ้วโป้งชนกัน
แบบนี้เหรอคะ โอเคค่ะ
พอ
พอแล้วเหรอ
ใช่
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็ห้าครั้ง
โอเค แล้วก็สาธุหลวงตา
สาธุ
ขอให้
สุขภาพแข็งแรงดี
อืม
อะไรต่อ
ขออะไรอีกคะ
ขอให้สวยเป็นนัก
ขอให้สวย
แล้วก็เป็นนักร้อง
ขอให้เป็นนักร้อง
แล้วก็เป็น เป็นอะไรไง
อะไรคะ
เป็นคนนอนแล้วก็เป็น คน
<laughs>
นั้นด้วย คนไหว้พระ
เออ
คนนั่งสมาธิ
ขอ เออ
คน
ขอ
นอนเล่น
เออ ขอให้ ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงด้วย
สาธุ
สาธุ โอเค
โอเค